สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะเบสก็จะใส่ชุดนี้อัดคลิปเยอะหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลังจากเปิดถุงช้อปปิ้งแล้วเนี่ยเบสก็พอจะมีเวลาว่างก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเย็นนะคะก็คืออาหารเย็นวันนี้เนี่ยเบสตั้งใจว่าจะทำข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นกินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือหุงข้าวอยู่นะคะรอข้าวสุกก็เลยมานั่งอัดคลิปรอก่อนละกันเนาะคลิปนี้ค่ะเบสก็จะมารีวิวตัวแท่นวางมือถือนะคะเป็นลาย Kuromi ตัวนี้ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเบสจะใช้มือถือในการแบบ call วิดีโอคอลอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็บางทีแท่นวางมือถือมันก็ไม่น่ารักไงมันไม่ใช่ซาริโอไงก็เลยอยากได้แท่นวางมือถือน่ารักน่ารักเนี่ยเอามาใช้งานบนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะก็เบสก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มาเนาะก็จะเป็นลาย Kuromi เขาก็จะมาเป็นแบนๆแบบนี้นะคะถ้าหากว่าดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรแต่ว่าพอเราพลิกด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเนี่ยไม่ใช่มีบอกมีรูปประกอบนะคะว่าแบบมันเป็นที่วางมือถือเนาะอันนี้เนี่ยราคาเขาอยู่ที่350 บาทนะทุกคน1อันก็สามารถเลือก character ที่แต่ละคนชอบได้เลยนะคะว่าชอบซาริโอตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นมาได้เลยนะแล้วเขาก็จะมีวิธีการใช้ข้างหลังด้วยนะคะเป็น step แบบนี้ เดี๋ยวเบสก็จะมาแกะดูแล้วก็ลองทำตาม step เขานะคะแล้วเดี๋ยวลองวางมือถือกันว่าแบบมัน work หรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเบสใช้กรรไกรนะคะ My Melody ในการตัดดูเลย ชึบชึบ หนึ่งตรงแล้ว แกะยากนิดนึงนะคะทุกคนเขาแบบผนึกตัวนี้เอาไว้อะค่ะเป็นเทปเอาไว้เนาะ2อันโอเค เหลือตรงท้ายอีกอันหนึ่งใช่ไหม โอเคแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลื่อนออกมาแล้วชึ้ง เขาก็จะเป็นเฮ้ยทุกคนเป็นว่าอันเนี้ยพกพาสะดวกนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันแบนๆเห็นปะ แบนๆแล้วก็น้ำหนักคือเบามากๆเลยนะเนี่ยเบาหยองเลยข้างหลังมีรูปหัวใจด้วยน่ารักจังส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นลาย Kuromi นะคะแล้วก็เนี่ย Kuromi is always in style น่ารักมากเลยตัวนี้ เฮ้ยสวยสีของจริงกับสีในกล้องเนี่ยจะแตกต่างกันหน่อยนะคะสีของจริงเนี่ยจะดูสดกว่าในกล้องหน่อยเนาะ เนี่ยลองดูกันได้นะคะโอเค เดี๋ยวเบสจะลองตั้งนะคะมันทำยังไงวะเดี๋ยวดูวิธีก่อนนะ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เอา A เนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ A คือตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือน ตรงนี้นะคะ ใช่ปะอ่ะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันที่สองเนี่ยเขาก็จะให้ เบสเนี่ยพับนะคะ พับลงไปแบบนี้ อ้าวง่ายมากเลย ก็คือเสร็จแล้วกลายเป็นที่ตั้งมือถือแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีหลายระดับมากเลยนะ เราอยากจะได้แบบระดับไหนระดับแบบต้องการจะให้แบบมือถือเอียงสุดๆไปเลยก็เป็นระดับนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าต้องการให้มือถือเนี่ยตั้งแบบสุดๆไปเลยก็เป็นนี้ได้เลย คืออันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของคนนะคะ แล้วตรงหัวใจเมื่อกี้ที่เบสบอกเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ที่ฐานที่ตั้งแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาลองตั้งโทรศัพท์ให้ดูกันนะคะ นี่จะเป็นโทรศัพท์ของเบสนะ นี่ทุกคนก็จะสามารถตั้งได้แบบนี้เลยนะ หรือว่าแบบต้องการให้เขานอนหน่อยก็โอเค สุดไปถึงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สะดวกดีนะสำหรับใครที่แบบเปิดเรียนออนไลน์อะไรแบบนี้หรือเลเวลกลางๆอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เฮ้ยทุกคนอันนี้คุ้มนะเบสว่ารู้สึกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทุกบ้านควรจะมีติดเอาไว้อะค่ะ ตัวที่วางมือถืออะเอาง่ายๆว่าทุกคนควรจะมีอะหรือทุกคนก็มีอยู่แล้วหรือเปล่า ที่บ้านทุกคนอาจจะมีกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีซาริโอไง ก็อย่าลืมไปจัดลายซาริโอกันนะคะ ก็มีแบบหลายอันมากเลย อันนี้เบสก็จะตั้งเขาไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับวางโทรศัพท์มือถือเวลาวิดีโอคอลอะไรแบบนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยใครสนใจนะคะ ไปดูได้ที่ช็อปซาริโอนะ ราคาของเขาเนี่ยคือ 350 บาทนะคะ พกพาไปไหนก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยมันบางมากๆเลยนะ และก็มีหลาย character ให้เลือกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย